อันนี้เราฝนเห็นปี อัน ประตูเปิดเองเฮากะแทน อันประตูเปิดเองเฮากะ เห็นผีเลี้ยงสิไล่อยู่ได้ไหม
บ่ได้มายังมันนี่นักเรียนน่ะ
แล้วไม่เป็นใครตัวดี
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงบัดสุขโอ้ยปิดอันนี้ก่อนปิดการบินก่อนเด้อย่านเด้ ฟ้าหลังฝนตก ตึงตังตึงตังอยู่สบายดี
โดยสบายดีทุจ้า
สบายดีบอก
ทุจ้า
เลยบอกจ้า
โด
อู้
ย
เก่งเถอะตะมือตะมือ
เก่งเก่งเก่งตบมือตบมือ
ตะมือคนตะมือคนเก่งเยี่ยม เยี่ยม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 เก่งเก่ง เก่งสั่งได้ หาได้แล้ว จ้าลูกจ้า วันนี้ป้าเย็นเพิ่นมาเอาน้องเจนี่ซอยไม่อ้วนก็มาเงิน ไปตลาดไปซื้อเครื่องแน่พี่น้องเลย
เอาคุโม่นี่เนาะเอาคุโม่
จ้าเก่งแท้ฮาน อู้น้องบิวให้มากับป้าพี่น้องว้ายโอ้ยเยี่ยมนี่อย่าเห็นนะย่านะ โดดกันปิดไหมปิดไหมการบิน
เป็นแป้งเลยนี่ละ คิดแล้ว
เพราะว่าให้อันป้าพิงเพิ่นละมาให้พี่น้องเลยเนาะเพราะว่ายากแน่ทั้งพอเตียงพอตู้กับบ่อยู่ ไปแล้วเนาะพาแม่ตู้ไปหาหมอฟังใต้คือเก่าพี่น้องเลย ไปอยู่กับแพทย์กับหมอเฮากะ มีแรงใจอีกอย่างหนึ่งพี่น้องอยู่เพื่อนอยู่ชาติเฮาเจ็บเป็นมาแล้วบ่จักความสิเฮ็ดมีแต่บีบคั้นกันซื่อๆหั้นนะพี่น้องเอ้ย แบบหาแพทย์หาหมอเพิ่นว่าอันแบบพยาธิเฮาขึ้นหรือบ่ขึ้นเพิ่นก็จักหั้นนะ อันนี้เวลาเราขึ้นก็ได้แต่
อย่าเว้าว่ะ
เอายาความดันให้เรากินเนาะ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
<laughs> มัวแท้ เจนเจน เดี๋ยว มืด
โอ้โหมืดจังไดสวยขนาดนี้
มืด <laughs> กองดักเลยเจนี่กองดักใช่ป่ะกองก้นใช่ด้วยวะ
ว้าวสวยเลย
ไอเตอร์วะไอตา
เดี๋ยวเมื่อ
ตาเมื่อแล้วฝนตกแล้วเซโนนี่
ใส่ โอ้โหมืดจังไดสวยขนาดนี้
อืม
สวยขนาดนี้
เพราะว่าเราตอนเราบ่กินข้าวหันกับบ่เป็นพี่น้องบางเทื่อก็เป็นตอนกินข้าวบางเทื่อก็บ่เป็นตอนกินข้าวรักนี่ใดเนาะมันบ่อยู่คือเก่าหันนะพี่น้องเนาะอ๋อผักบุ้งงามที่เย็น บ่อยู่คือเก่าแบบบัดขึ้นบัดลงบัดลงบัดขึ้นอยู่หันนะ ป้าผักบุ้งเด้อไผอยากได้นี่ปันนั่นเด้อปันน้องผักบุ้งเด้ออันนี้แต่เฮาบ่ค่อยเด็ดมันไม่อ้วนบ่ค่อยได้เด็ดมันดด บ่งามปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าตัวเฮาเด็ดนี่มันลามออกมานี่สิงามแน่ โพดพริกแล้วก็มีแต่หญ้าบ่ได้ตัดบ่ได้หยังเด้อพี่น้องเอ้ยหน้าบ้านก็ได้หัวห่วงเขาห่วงนะอันกอนะงามเนาะ อยู่สองสามคนนี่ได้มาแลงกับเอาเงินเพิ่นมานอนเป็นหมู่เอาเงินไม่อ้วนบ่จ๊ะ หรือป้าเอ็มบ่ป้าเย็นบ่
ทางเมืองน้องเอ็มน้ำมากอะมา
ยากพี่น้องหน่อยคนแน่เนาะแต่เฮาก็ยากลูกยากหยังแน่บาดนี่สิไปส่งลูกส่งรับลูกหยังอีกแน่ อย่างหนึ่งทั้งสายเพิ่นก็บ่ค่อยขี่รถอันแข่งบันไดขี่รถ บันไดหั้นนะ บ่ค่อยได้ขี่แล้วบ่ค่อยได้ขับเลยแหละรถจักรอะถ้าเฮาได้ขับประจำก็คือสิดื้ออยู่ จับกล้องอันนี้ไปตากผ้าก่อน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ช่าง อืมอืม
เอามันเอาไปเอาลงมาแบบนั้น
อืม อืมอืมอืมเขียดอ่ะ
ขี่ป้าสเต็ก <laughs> นี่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 ไว้นั่น
ป้าจะ
แม่นแน่เลยนี่แม่นนี่ ไปใส่ไว้
โมแมนสีขาว
ไปใส่ไว้รถชงนั้น
นักเรียน แล้วน้องบิวอยากกินกระต้มขนมมาจากพากันแวะตะลงตลาดเนี่ยไปจ้ะ ไปเล่นไพ่นะจองก็สีมันมืด ไปตากผ้าพี่น้องเอ้ยซักผ้าที่ ตู้นอนแน่ สบายดี
อย่าเตาะมือป้าเด้อ
ไป ผ้าสิบมาบ่มาแล้วเนาะ ยางมายางมา มาเลย พี่กับเสียเจนนี่ เพื่อน ตอนนี้คือสิบ่เห็นแล้วมันนี่ ตากลมเอาแล้วมินยังมินอยู่พี่น้องเลย มาไกลดิ ค่ะปูที่ลงที่นอนมีตู้นอนเลยกับอันที่มานอนเผามีตู้แน่เนาะ มันบ่ออกเลย ยังนะห้องนะ
ใช่
บ้านนะบ้านไผ่ป่ะ
บันไพ่
มีผ้าอยู่ดีตุ่มอันนี้ อัน อันเงินตุ่มตัวนี้
<laughs> จะไม่ใช่ไม่อ้วนค่ะ
ไม่อ้วนบ่ได้มาได้คืนนี่
บ่มีไม่อ้วนบ่นะ
ไม่อ้วนบ่มี
ไม่อ้วนบ่มีไม่อ้วนนี่
เลี้ยงหมูกะแล้ว ลงมาแล้ว คลิปแตกแล้ว ยันแมนคักคลิปหมอนออกแล้ว ใช้อันจะหาแค่เงินนี่ก็ได้ จากว่าพี่น้องเพราะว่านอนเนี่ยมันแบบ อันนั้นเนี่ยมันหมิ่นเนาะจักหมิ่นยาไปจักหมิ่นยังไปจำบติละ
ที่ไงคอส่งมึงนะ อย่าติ้งอย่าติ้งอย่าติ้ง
นี่ยังไม่ได้เบิดได้นี่พี่น้อง
อย่าติ้งอย่าติ้งอย่าติ้ง
ซักส่วนหนึ่งก่อนยังเหลือผ้าปูอัน ที่มันตู้แหวนนอนนั่นพี่น้องเลยวันนี้ ไปตากจะได้เบิดไปตากแล้วพี่
แห่งเก็บน้ำ อย่าติ้ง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 
ตาก เมื่อนั้นเราไปแล้วก็พากันเก็บซักเสื้อผ้า นี่ผ้าเจนี่อันนี้ ใส่นี่ เดี๋ยวแห้งไปไหนแล้วหากระตะ นี่ผ้าเอาดิอันนี้
มีซื้อวัดคู่คนเนาะ
เอาดิตุ้มอันนี้ ฮะ
มีซื้อวัดนี่
แม่นอันนี้ของไอ้ตู้นี่
คือจำได้ปะ ตู้ไหน
ไอ้ตู้นี่แหละไอ้ตู้น้องบิวนี่แหละ
อืม
อันนี้ผ้าในตู้ปูที่นอนผ้าอันนั้นผ้าปูที่นอนบ่
บ่จีน มีซื้อวัดอันนี้
ตักออกสมบัติไฟเป็นสีขาวนี่ ตากได้บัด
จีน อย่าตีงลูกหลานอย่าตีง
นี่เป็นผ้าคนชื่ออัน งานบุญปีกลางปีที่ได้อันพ่อ
คักแล้วพาหน่อย
ซื้อมาสามผืนสามผืนได้สี่ผืนนี่แหละ มันมีคนบ่มีสบายเป็นแบบนี้เสื้อผ้าตาก ไป ไปกันเลย ไปกันเลยชักเกอร์
ไปกันเลย ไปกันเลย ทางนี้เน่าเลยค่ะ
ผ้าหลังตึงตั้งตึงตั้งอยู่พี่น้องเลย
ผักบ่งห้องไหนทางเห็นบ่คุณหน่อย
งามเลย ผู้ขอเล่นเอาทางในพุ่มจังบ่เปื้อนนี่กับบ่เปื้อนไปแล้วปูนี่แหละ บ่ไผก็บ่ได้เหยียบบ่ได้เหี่ยวใช่ดอกพี่น้องโอ้ยเย็นห่วงเขานะ
หานำเขาใส่เนาะ
เขาก็เหี่ยใส่ ก็เขาพี่น้องนี่
ของแท้ของอีกนี่
งาม ของแท้ได้นี่นะอันนี้เพิ่นอันบ่เตียงไปเห็นอยู่อัน
ว่าเขาใจแต่มาปลูกเอาไว้ด้วยดินยางมัน
ปลูกแล้วนี่นะนี่แล้วอันประตูแวนปลูกอันว่าปลูกแก้วปลูกอันที่เรา เป็นคนปลูกเลยนี่พี่น้องเลย แต่เจ้าของเราไปเลย
เสียแล้วติ
เราเป็นคนดูแลเราเป็นคนปลูกอันนี้ต้นอันนี้นะ แต่เจ้าของเรานั่นตายแล้วเสียแล้ว ตายปะต้นไม้เลย ต้นไม้กำลังงามปีนี้ เขาจะว่าคนลอยเขาข้างหลังคนไปแห้ง โจรก็ <laughs> มาพืชมันเนาะ ขามมาทางสวน ตากเสื้อผ้าพี่น้องปั่นก็แต่นั่นพู ยังบ่ได้ ยังเหลืออีก
ว่าน่าจะได้
บอกไปเจ้าก็ได้ ประตูฝั่งนั้นก็บ่ได้ไขด้วยทางมันเข้าบ่ได้พี่น้องเมื่อคืนนี่ก็รถ ผู้สาวมาหาผู้บ่าว เดี๋ยวเบิ่งได้ปะเดี๋ยวสิยังเบิ่ง ผู้สาวมาหาผู้บ่าวรถล้มพี่น้องเอ้ยรถตกขี้ตมป้าตใจขนาดเลยมาหาผู้บ่าว มาผู้บ่าวรถตกขี้ตมไปบ่ได้ สาวทองกับ อาเงิน เพิ่นชุกขึ้นซอยเมื่อคืนนี่ นี่เลยตกลงหนองสระนี่ นี่ ป้าเป่งไปบ่ได้บ่นี่นะ พี่น้อง อุ้ยไกลโพดซูมาไกลโพดนี่ มาแล้วบ่ ป้าผิงมาแล้วพี่น้อง ป้าเป่งลงบ่ได้เด้นี่นะเป่งลงก็ได้อยู่เนาะแต่ว่า เจียมโจ๊กกับเจ้านะขุดลงนี่หัน เจียมโจ๊กเจ้าขุดลงนี่หัน เจียมโจ๊กนั่นขุดลงในทางนั่น <laughs> อย่าหลอกเราอะ มาเลยมาเลยมาเลย คักขนาด ไปพุ่นได้ไป โอ้ตะ ไปพุ่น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  ไปเลยไปเลยไปเลยห้องเชียวพี่น้องเอ้ยไปไป ขึ้นขนาดเลยมาเร็ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วนักเรียนมาแล้วจอดรถก็ลูกจอดรถจังดง ไฟยังไม่ได้เปิดมือแท้ เฮ้ย ลงมาลงมานักเรียน เอ้ากระเป๋าน้องตกเลย ป้าดงามแท้สบายดีเด้อ งามแท้นี่เบี้ยวเบี้ยวยืนนะดอกยืนนะ ดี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  มายิ้มไปได้กี่ได้ ยิ้มธรรมศาสตร์เลยยิ้มธรรมศาสตร์ยืนตรงๆอาคาเขา หากล้องไหมหนึ่งสองสาม ยืนขึ้นเลย เอาสิ บ่ สิยืนตรง
เอาไม่ต้องเอาแม่ลง
เอาแม่
สบายดี
โอ้ยสบายดีไอ้ทราย พิงดีนะเบื่อบ่ เอาไปกระเป๋านะขอบใจป้าปาได้ไหม บิว
บ่นี่บ่บ่นี่ปลาเมื่อได้เลยนี่ เอาไว้ที่นี่เลยนี่
คนที่ตกแหละ พิง ป้า หางมาบ่
ได้แล้ว
ยัง
สบายดี ผมนะ
นี่มันคือยังกบบัวน่ะ
ว่าเพิ่นสิตกเฮ้ย
อี
ใช่พีนะ เฮ้ย เฮ้ยพีลูก ว้ายช่างเว่าที่
มัน อะไรอะแพง
เหมือนกบบัว
ผีกลัวพัวว่ะน้องบิวว่ามันตะย่านแท้
น้ำเสานะ
เมื่อคืนนี่เฮาฝันว่าประตูเปิดเดี๋ยวเฮาเห็นผีนางชิล่าอยู่
ไป
แม่
บ่รู้จะฝันมาในไรน่ะ ฝันแบบไรบอกแม่หน่อย
บอกเขาบอกว่าคนเลิกลายวะ
เมื่อคืนนี่เขาฝนเห็นปี อัน พักตูปวดเองเขากะแทน อันพักตูปวดเองเขากะ
โอ้
เห็นพีเลี้ยงชิล่าอยู่ได้ไหม
บ่ อยู่ใช้ดูเฮือนเฮานี่บ่ อยู่เฮือนเฮานี่
พักตูนอันนี้ได้
ตัวใหญ่นี่
เขาก็เลยมาเจาะเบิ่งเขาก็เห็นผีเลี้ยงชิล่าอยู่เนี่ย
ผีกันสิได้เลยสร้างบ่ใช่ดุ
พีอันที่หมวกกะโหลกแล้วก็ พี
แม่นแท้บ่
พีแม่ไม้แล้วก็พี
ผีไม่ไหม
แล้วก็ พีอัน
ว่าสิไปมาเนาะ
อย่าบอกอ้างแม่บ่อย่าบอกอ้าง
เป็ดก็ปวดหัวได้
ใส่กินได้ใส่ทิ้งกินได้ไก่
แล้วก็พีก็ก้อย
พีกองก้อย
พี
ได้บ่
โลเหรอ
สบายดี
พี่เป็ด
พี่เป็ดน้ำพี่ออกบ้า
พี่ออก พี่ตะโป
พี่ตะโปน้ำ
แล้วก็พี่ตะโป แล้วก็พี่กระชู แล้วก็พี่ปอบ
อุ้ยคืออะไรแถตัดคอเราเป็นหยัง
มันไม่
อีกแล้วป้าคนนั้นไม่ช่วยเบิดแล้ว ใช่นั่งลูกหลานล่ะ
ชื่อบ่ ชื่อมาบ่
ชื่อทงนึงชื่อแล้วแต่ว่าเขาจะไปหาเรื่อยจะถ่าเขาก็เลิก
มีอยู่
เพราะว่าสบายอยากได้ดอกไม้เดี๋ยวว่ามีคนมาขายชื่อเด้อโกซื้อคนนั้นจะไปหา
น่ะเอ้ยมีเมื่อไหร่ เออเมื่อละมีอยู่ในตู้ มีนะเออมีเมื่อไหร่วิว เห็นว่ามีอ้วนนะวิว
เดินไปหา
เอาบ่เห็นว่ามีอ้วนไปตลาดอุ๊ย
เฮ้ยพี่แม่สบาย
ไปคุณปิดไว้นั่นไว้เลย
มาเลยมี่
เห็นไหมบ่ยากหรอกบ่ยาก
เอาออกจากกระตาเลย
ทางแม่สิถาม ถ้าเจ้ามาเจ้าเห็นไผอยู่บ่ แหนงมันเนาะมันสิเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไม่ ทางแม่สิถามเจ้ามาเจ้าบ่ได้เห็นไผบ่นี่
ไม่เขาเจอ
เจ้าเห็นไผอยู่บ่มานี่
ป้าไปกระซ่ามาส่งคนนั้น
อัน เห็นประตูอะไรไม่เอาเยอะ
บ่เบิ่งในเฮือนเฮาไหนมีไผเห็นบ่มีตู้เฮาน่ะ
ไอ้ป้า
ใช่มีตู้เจ้าน่ะ
ไอ้ลุงมันเมื่อ
ใช่ไปเบิ่งนี่ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
ใช่รถ
แต่ว่าไปเบิ่งด้วยจะว่าประตูมีตู้อยู่ในใช่มีตู้ไปเบิ่งนี่
ผมเนี่ย
เบิ่งดูซองดู เนี่ยพี่ยันพี่ดอกใช้ไปเบิ่งไปขายเบิ่งไปไปเปิดไพ่ได้ปะ
มามี
ให้แม่ตู้กับพอเตียงพอตู้ป้าซีไปใช้นี่ ไปใช้นี่ ไปใช้ลูก บ่ได้ฮู้บ่ พอเตียงบ่ได้โทรบอกบ่
มา
หึ ยังสิให้ยังนะ ฟังแม่สิบอก
แม่นี่ยังไงยัน
ไป
นี่ยัง
<laughs> กระโปรงมันนะ เรื่องเงินสูงพอเลยกระโปรง
แม่พยายามอุ้มน้อง
น้องกับน้องกี่ให้เป็น ให้เอ้ยให้
ปะติ ที่ให้ได้โอ้ยไปปะ
ให้มานี่แม่ยังก็ให้ พังไปว่าพอเตียงพาไปตู้ไปกรุงเทพ
ไปเราไปไทยบ่
แม่ไปห้องหมอ
ไปไทยบ่ไปห้องหมอก่อน
พาไปให้น่ะ
ไปห้องหมอ ป่าเมื่อแล้ว
เมื่อแบบปิดหาเก็บเครื่องก็ลูกผลตกว่าเจ้าว่าจะดินน้ำเบื่อก่อนเด้เป็นหมู่แม่เป็นหมู่แม่ใบก่อน
ยัง โทษนะไม่เกิบนะย่าเนี่ย
เป็นตะหยานติ เฮ้ยใช่ก็อยู่ในรถอยู่ฮะ พาไปป้า เมื่อคืนนี้ห้องพันเห็นผีอะไรเนี่ยพันเห็นประตูเปิดเองแล้วก็ผีนั่งชิล่าอยู่
ผีไม่ไหม้ดิ อะไรคือไม่ไหม้ฮะ
เถอะ อะไร ลมเย็นมาเลยนี่
เก็บในติ๊กเกอร์เพิ่นนะ
อะไรคือไม่ไหม้
เอ้ยอ่ะเดี๋ยวปิดแม่จะไปปิดแม่
หาแล้วเนาะปิดอันนี้ก่อนหาเก็บเครื่องก่อน
ปิดแล้วปิดการบินไว้เลย
เย็นนะบ่
เห็นแล้วไปเต็มมึงนึง
อยากมีเงินเด้เนาะซื้อกันผ้าพานี่พี่น้องเอ้ย
กันป้าพาเรียกว่าเราป้า
ไอ้มีอาจารย์
พาพาเขานำหยัดปับปับ
บ่แม่นผ้าพาดอกหัวอันนั้นมันนั่นนะเอาเสื้อขึ้นมาคำแท้มื้อนี้
ปากกะ
แม่ตลาดบ่
เออเพิ่นมาแต่ยังบ่ไป
เออฝนสิตกแล้วหัน
วิ่งเด้าเล่น
เออวิ่งเร็ว
เด้อ
ไปวังๆปั๊บบักชิด
ป้าบอกยี่ไข่เรือเล่นด้วย
ๆได้มายังมื้อนี้ ได้มายังมื้อนี้นักเรียนน่ะ